แม้ว่าฉันจะเป็นที่รู้จักในนามเลขาผู้มีความสามารถของบริษัท แต่ในทุกๆวันมันไม่ง่ายเลย เป็นเพราะทายาทของตระกูลพิตแมน ตระกูลที่มีอำนาจเหนือการเงินของอเมริกา และยังเป็นเจ้าของบริษัทบันเทิงแห่งนี้ นี่คืออัลฟาที่ยอดเยี่ยมและ perfect คุณพิตแมนเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ใช่ ปัญหาใหญ่เลยล่ะ ไอ้บ้าบางคนกล้าทิ้งรอยมาร์กไว้ที่ฉัน จริงเหรอ แล้วคุณจำได้หรือเปล่าว่าไปนอนกับใคร โทรเรียกหัวหน้ารักษาความปลอดภัย ให้มาที่นี่ด้วย จู่ๆทำไมถึงจะให้โทรเรียกล่ะ จะตามหาคนที่ทิ้งรอยมาร์กไว้หรอครับ ถูกต้อง ฉันจะหาและจัดการหมอนั่น จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่กี่เดือนก่อน เอ๊ะ ฟีโรโมน เกิดอะไรขึ้น แล้วนั่นมันอะไร อะ มีอะไร ผมจะเดินตามหลังคุณไป ด้วยสภาพแบบนั้น เนี่ยนะ นายตั้งใจจะทำให้ฉันอับอายหรือไง สภาพของผมทำให้คุณอับอายได้ยังไง อะ เราพูดออกไปโดยไม่คิดเลย เอ๊ะ หืม กินอะไรนะ เอ๊ะ นั่นมันยอนอูไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ มังงะเรื่องแอบรักท่านประธานนะคะ EP นี้ก็เป็น EP 1.1 นะคะ เป็น EP เรียกน้ำย่อยเนาะ เพราะว่ามันมี EP ต่อจาก 1.1 ก็คือ 1.2 คือเราแบ่งมาให้เห็นในช่วงแรกๆนะคะ เรื่องนี้เป็นแนว Omegaverse นะ แล้วก็มีแนวดราม่าด้วย เป็นแนวดราม่า Omegaverse คือพระเอกเรื่องนี้คือเตี้ยมาก คือแบบ มันเตี้ยจริงๆ เท่าที่เคยอ่านมังงะมานะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเลยนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะ แล้วก็เรามีแพลนจะลงมังงะเรื่องใหม่ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับเรื่องเก่าก็ยังไม่ทิ้งไปไหนนะ เราอยากจะบอกว่าเรื่องใหม่เนี่ยน่าสนใจทุกเรื่องเลยนะคะ แบบมี เดี๋ยวเราจะมีคลิปเปิดตัวลูกเขยนะ คือ เอาเป็นว่าทุกคนรอชมกันนะคะ ว่าลูกเขยโฉดลูกเขยชั่วของเราจะเป็นแนวไหนกันนะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอโทษที่หายไปนานนะคะ เนื่องจากเราไปทำฟันมาเนาะ แล้วก็เราจะกลับมาอย่างเป็นทางการคือเราจะลงคลิปทุกวัน หรือถ้าเราลงทุกวันไม่ได้เราจะลงเป็น2วันต่อคลิปนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงผู้ติดตามที่ติดตามเราแล้วก็ไม่หายไปไหนนะ คือเรารักทุกคนมากและทุกคนน่ารักมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้คือมีอาการเขินคือเราอัดคลิปอยู่ข้างห้องแม่เองนะคะ